เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับสำหรับคุณครูที่ต้องการรับเกียรติบัตรนะครับในเรื่องของวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งทางคุรุสภานะครับ ได้มอบเป็นของขวัญให้กับวันครู ที่จะได้รับเกียรติบัตรนะครับ จากวันครูนะครับจำนวน สามสิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลากำหนดนะครับในการเข้าไปเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกประเภทเลยนะครับ อันนี้ไม่จำกัดนะครับ ทีนี้ช่องทางในการเข้าไปเรียนรู้นะครับ เพื่อจะขอรับเกียรติบัตรนั้นจะทำยังไงบ้างนะครับ คุณครูสามารถที่ใช้เว็บไซต์นะครับในการเข้าสู่ระบบ หรือว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TRAINFLIX นะครับเพื่อสมัครสมาชิกก็ได้นะครับในขั้นตอนนี้จะสอนในเรื่องของการสมัครสมาชิกที่เป็นเว็บไซต์นะครับ คุณครูก็สามารถที่จะดับเบิลคลิก ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงที่วันครู ดับเบิลยู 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 ดอท วันครู ดอท คอม นะครับ ในการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของคุณครู หรือว่าในช่วงที่คุณครูเข้าไปใช้งานนะครับ อาจจะมีหลายคนที่เข้าไปใช้งาน เสร็จจากนี้นะครับ ก็มาที่เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เสร็จจากนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกตรงที่การเข้าสู่ระบบแล้วก็การสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาคลิกที่สมัครสมาชิกครับ ในการสมัครสมาชิกนะครับ อาจจะแนะนำคุณครูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ วันครู ดอท คอม นี้ จะมีคุณครูนะครับเข้ามาเรียนรู้เยอะนะครับ อาจจะใช้ ระยะเวลาในการเข้ารับการฝึกอบรมนะครับ ก็จะขอแนะนำคุณครูว่า เราสามารถใช้ช่วงกลางคืนได้นะครับ หรือว่าจะเป็นช่วงที่คนเข้าใช้น้อยๆนะครับ อาจจะทำให้ระบบเรามีความเร็วมากขึ้นนะครับ ลงทะเบียนนะครับ ก็พิมพ์ชื่อเลยครับ กรอกชื่อสกุลนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปอันนี้กรอกให้ถูกนะครับ ถ้าเราไม่ถูกเวลาเราปริ้นเกียรติบัตรนะครับ ชื่อนามสกุลเราก็จะไม่ถูกด้วย นะครับ ใส่อีเมลเข้าไป รหัสผ่านนะครับ ต้องเป็น แปด ตัวนะครับ รหัสผ่านยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตรงอำเภอนี้จะใส่ไม่ได้นะครับเมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับคุณครูก็มาเลือกที่โปรดอ่านแล้วก็ยอมรับ นะครับเงื่อนไขที่กำหนด สมัครสมาชิกนะครับ อ่าเราค่อยใส่อำเภอทีหลังนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็สมัครสมาชิกครับ อ่าตอนนี้สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็ยินดีต้อนรับคุณครูวันศักดิ์พรหมลานนะครับเข้าสู่อ่าเว็บไซต์นะครับ อ่าในเว็บไซต์นี้ก็จะมีเกณฑ์นะครับเกณฑ์ในการรับเกียรติบัตร การเข้าร่วมกิจกรรมวิชาการนะครับเนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เกณฑ์ข้อที่หนึ่งก็คือนะครับผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับก็จะรับเกียรติบัตร เมื่อร่วมกิจกรรมวิชาการนะครับในวันครูเสร็จแล้ว ซึ่งจะมีเงื่อนไขด้วยกันสองข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเข้าร่วมกิจกรรมรับชม โดยการโหวตให้คะแนนนะครับการแสดงความคิดเห็นการปาฐกถาหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะครับครั้งที่ห้าแล้วก็การเสวนาวิชาการนะครับมากกว่าร้อยละหกสิบ ของกิจกรรมปาฐกถาเสวนานะก็คือว่าเราต้องชมคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการเข้ารับการฝึกอบรมอย่างน้อยร้อยละหกสิบนะครับ ข้อที่สองก็คือร่วมกิจกรรมรับชมนิทรรศการนะครับและก็รางวัล โดยการโหวตให้คะแนนและก็แสดงความคิดเห็นนะครับมากกว่าร้อยละสามสิบ ของนิทรรศการทั้งหมดนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อชี้แจงนะครับที่เราต้องอทำให้ได้ตามกฎที่ทางเว็บไซต์กำหนดให้นะครับถ้าเราทำไม่ได้ร้อยละหกสิบแล้วก็ร้อยละสามสิบก็จะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดกิตติบัตรได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงที่ชื่อเรานี่คืออะไร นะครับอ่าก็จะเป็นประวัติเราที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอ่าเราถ้าเรามีการพิมพ์ชื่อผิดหรือว่านามสกุลผิดนะครับเราสามารถที่จะมาแก้ไขตรงนี้ได้เลย นะครับหรือว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับตรงนี้ก็คือเป็นประวัตินะเป็นประวัติการเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นหัวข้อแรกนะครับก็คือกิจกรรมปาฐกถาอันนี้ให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับถึงจะผ่านทีนี้คะแนนในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับวิชาการ นิทรรศการรางวัลนะครับอันนี้ต้องได้ร้อยละสามสิบใช่ไหมครับถึงจะสามารถที่จะ รับกิตติบัตรได้นะครับเมื่อเราทำครบแล้วนะครับอันนี้หกสิบอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องตรงที่รับกิตติบัตรนี้ก็สามารถที่จะรับกิตติบัตรได้เลย นะครับนะ อ่าทีนี้อันที่สามก็คือประวัติการอบรมนะครับหัวข้อหลักในการอบรมนะครับก็จะมีด้วยกันสองตอน นะครับตอนที่หนึ่งก็คือการปรับเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อก้าวทันโลกดิจิทัลนะครับ อันนี้สิบเก้าชั่วโมงนะครับประกอบด้วยจะมีด้วยกันสี่หัวข้อนะครับ ตอนที่สองนะครับเป็นการติดปีกความรู้เพื่อคุณครูนะครับสู่สิทธิ์สิบห้าชั่วโมง นะครับก็จะมีหัวข้อหลักด้วยกัน ห้าหัวข้อนั่นเองนะครับคุณครูก็สามารถที่เข้าไปเรียนรู้ให้ครบนะครับตามที่เขากำหนดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของประวัติการเข้ารับการอบรมนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้ใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนในการเข้ารับการฝึกอบรมนะครับ เราก็มาที่ส่วนตัวนะข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วมาคลิกตรงที่ประวัติการเข้าเยี่ยมชมอ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนี้ขึ้นมา อ่า นะครับ ในการเข้าไปเรียนรู้ตรงที่ปาฐกถาเสวนา เราต้องชมนะครับวิดีโอที่เขากำหนดให้ที่เป็น YouTube นะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับร้อยละหกสิบ นะครับ ทีนี้ในส่วนของรางวัลนะครับ เราต้องเข้าไปเรียนรู้นะครับ อย่างน้อยร้อยละสามสิบใช่ไหมครับ ตั้งแต่รางวัลมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไล่มาเลยครับ ไล่ยาวมาเลย จนถึงสุดท้ายเลยนะครับ ในส่วนของรางวัลนะ นะครับ ให้ได้ สามสิบ นะครับร้อยละสามสิบ ถึงจะผ่าน นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเกียรติบัตรนะครับ ผมจะลองทดสอบในส่วนของ ปาฐกถาก่อนนะครับ อันนี้ให้ได้ หกสิบ ใช่ไหมครับ เราก็คลิกขวาเลือกเลย คลิกขวาเลือกเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ คลิกขวาเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ นะครับ ถ้าเราคลิกเลยได้ไหมได้ครับ มันอาจจะใช้ระยะเวลา นะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือเราสามารถคลิกขวาเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะรอประมาณนี้เนาะ นะครับ อ่า ประมาณนี้ เราก็เข้าไปชมครับ อ่า เข้าไปชม ก็ชมให้ครบนะครับ อันนี้ สามสิบสาม นาที นะครับ เทคนิคของผมง่ายๆก็คือนะครับ อ่า ผมจะเปิดขึ้นมาทุกแท็บเลย อ่า เปิดนี้ทุกแท็บเลย แล้วก็เปิดวิดีโอไปทุกแท็บนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่ที่เทคนิคคุณครูแต่ละท่านนะครับ
เจี๊ยบทำหน้าที่เป็นกรรม
นะ แล้วก็ปิดเสียงไว้เลย อ่า ปิดเสียงไว้นะครับ หรือว่าคุณครูต้องการชมก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ นะ ถ้าคุณครูไม่มีเวลาที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับ ก็สามารถเปิดวิดีโอทิ้งไว้ นะครับ ก็สามารถที่จะทำภารกิจอื่น หรือว่าจะเปิดอีกสักหนึ่งวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็ฟังไปด้วย
จริงๆวันนี้เจี๊ยบมีแรงบันดาลใจนะคะ
อ่า นะครับ อ่า
มาจากคุณครูทุกท่าน
พอเราฟังเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะ
ก่อนอื่นต้อง
อ่า กดโหวต
ขออนุญาต เรียนให้ทราบถึงประสบการณ์ของตัวเองก่อนนะคะ
นะครับกดโหวต
เจี๊ยบ
อ่า เราก็มาเลือกที่กดโหวตใช่ไหมครับ อ่า กดโหวตปั๊บ เลื่อนมาเรื่อยๆ อ่า เราจะให้คะแนนกี่คะแนนดีนะครับ ในการชมนิทรรศการ อ่า ผมจะให้เป็น ห้า คะแนนเต็มนะครับ แล้วก็กดโหวต มากดเสร็จแล้วปั๊บ ระบบก็จะให้เราแสดงความคิดเห็น นะครับ แสดงความคิดเห็น อ่า ส่วนใหญ่ก็มีหลายท่านนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ เยี่ยมมาก ชื่นชมค่ะ อ่า เยี่ยมมากค่ะ นะครับ อ่า ผมจะชมว่าเยี่ยมมากเลยครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็บันทึกความคิดเห็น อ่าเรียบร้อยนะครับ พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเซฟบันทึก อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ในการประมวลผลอ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ย เราก็มา refresh ดูครับ refresh ตอนนี้เรายังไม่เข้าร่วมใช่ไหมครับอ่าเราลอง refresh ดู ว่ามันจะเปลี่ยนให้เราเป็นเข้ารับการอบรมไหม อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เข้าร่วมเสร็จแล้ว นะครับ เข้าร่วมเสร็จแล้วปั๊บก็จะมี ชั่วโมงเปอร์เซ็นต์ขึ้นใช่ไหมครับอ่าเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นไหมครับ ทีนี้มาข้อที่สองดูการเสวนาเรื่องการเรียนรู้อารมณ์และสังคม นะครับ อ่าท่านที่สองนะครับเราก็มาฟังนะครับฟังอันนี้หนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับนะ ถ้าเราฟังเสร็จแล้วปั๊บมาฟังเสร็จแล้วปั๊บ นะครับเราก็สามารถที่จะ เลื่อนที่กดโหวตก็ได้นะครับหรือว่าจะมาบันทึกความคิดเห็นก็ได้ นะครับนะ อ่าผมก็แสดงความเห็นนะครับอย่าลืมนะครับต้องแสดงความคิดเห็นนะครับ อ่าต้องแสดงความคิดเห็นนะครับ อ่าเป็นประโยชน์มากครับ แล้วก็บันทึกความคิดเห็นครับ อ่ารอสักครู่นะครับ พอเราบันทึกเสร็จแล้วปั๊บนะครับระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล แล้วก็จะวิ่งมาที่ให้เรากดโหวตนะครับนะถ้าเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ อ่าตอนนี้บันทึกเสร็จแล้วนะครับ อ่าขึ้นชื่อเราแล้วนะครับ เราก็มาที่กดโหวตครับกดโหวตอย่าลืมกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มากดโหวตด้วย เป็นการให้คะแนน นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับนะเราก็มา refresh ดูครับ refresh ดู อ่าตอนนี้เราเข้ารับการอบรมด้วยกันสองหัวข้อหลักแล้วนะครับ อ่าข้างบนนะครับเป็นการปาฐกถาหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะครับ อันนี้เป็นการเสวนานะครับการเรียนรู้อารมณ์และสังคมอ่าตัวนี้ได้ด้วยกันสองหัวข้อหลักแล้วนะครับมาดูเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ผ่านแล้วนะครับนะ ผ่านแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ข้างบนจะเป็นร้อยละหกสิบใช่ไหมครับ อ่าเหลือข้อสุดท้ายนะครับสุดท้ายถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้ครูฟังเข้าไปเรียนรู้นะครับเพราะว่า ทางครุสภาก็จะมีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายนะครับที่จะเป็นเทคนิคในการเรียนการสอนสำหรับคุณครูนะครับนะพอฟังเสร็จแล้วนะครับเราก็มาคลิกเลือก กดโหวต กดโหวตนะครับให้กี่คะแนนดี ปั๊บ เสร็จแล้วเมื่อกดโหวตเสร็จแล้วเราก็มาเลือกบันทึกความเห็น อ่าเรียบร้อยนะครับทีนี้มาแสดงความคิดเห็นทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็บันทึก ความเห็นนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเมื่อมีชื่อเราขึ้นมาอย่างนี้ เราก็มาลอง refresh ดู นะครับอ่าตอนนี้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะขึ้นแถบสีเขียวหมดแล้วนะครับก็คือเข้าร่วมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกเราผ่านแล้วนะครับ เหลืออีกเงื่อนไข ข้อที่สองนะครับก็เป็นชั่วโมงในเรื่องของการชมกิจกรรมนะครับวิชาการอันนี้ร้อยละสามสิบใช่ไหมครับถึงจะผ่านใช่ไหม เราถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเกียรติบัตรนะครับก็เทคนิคเหมือนเดิมนะครับคุณครูก็คลิกขวาเลย นะครับคลิกขวาเลยเพราะว่าถ้าเราคลิกเข้าไปปั๊บมันจะใช้ระยะเวลาในการโหลดใช่ไหมครับให้เราคลิกขวาเลือกเปิดแท็บใหม่คลิกขวาเลือกเปิดแท็บใหม่อย่างนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมเข้าไปเรียนรู้นะครับครบตามเกณฑ์ที่คุรุสภากำหนดแล้วนะครับก็คืออ่าก็จะมีความคืบหน้าใช่ไหมครับการเข้าร่วมกิจกรรม วิชาการนะครับกิจกรรมปาฐกถาแล้วก็เสวนาอันนี้ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ความคืบหน้าของการเข้าร่วมกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมนิทรรศการแล้วก็รางวัลนะครับอันนี้ สามสิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ครบตามเกณฑ์ที่เขากำหนดแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับกิจกรรมไหนที่เราได้เข้าไปเรียนรู้แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเมนูสีเขียวบอกว่าเข้าร่วมแล้วอย่างนี้นะครับนะกิจกรรมไหนที่เรายังไม่ได้เข้ารับการฝึกอบรมเข้าไปเรียนรู้นะครับก็จะขึ้นบอกว่ายังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ก็ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดทีนี้พอครบเสร็จแล้วนะครับเว็บไซต์จะให้เราทำ แบบประเมินนะครับเราก็คลิกทำแบบประเมินได้เลย เสร็จจากนั้นแล้วก็คลิกส่งครับ คลิกส่งได้เลย อ่าเรียบร้อยนะครับในส่วนของการทำแบบสอบถาม จากนั้นให้เรารับเกียรติบัตรได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำแบบสอบถามเสร็จแล้วนะครับเราก็มาคลิกเลือกรับเกียรติบัตรครับ อ่าทีนี้รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการทำเกียรติบัตรให้เรา นะครับเราก็เลือก อ่าทีนี้สำคัญเลยนะครับตอนที่คุณครูสมัครสมาชิกตั้งแต่แรกคุณครูใส่ตรงชื่อนี้เป็นคำว่านายนางสาวหรือว่านางไหมนะครับถ้าเราไม่ใส่ นะครับเราก็มาใส่คำนำหน้าข้างหน้าเป็นนาย นะครับถ้าเราใส่นะครับนาย มันจะมีคำว่านายอีกสองครั้งนะครับมันก็จะทำให้เราแก้ไขข้อมูลนั้นเป็นไปได้ยาก นะครับอันนี้ต้องเช็คความเรียบร้อยให้ถูกต้องด้วยนะครับ ผมไม่ได้ใส่นะครับผมจะใส่เป็นนาย นะครับ แล้วก็ยืนยันการบันทึก นะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลเรียบร้อย โอเค นะครับ หลังจากนั้นเราก็เราบันทึกข้อมูลให้เสร็จก่อนนะครับ ในการรับเกียรติบัตร อพอเราบันทึกเสร็จแล้วปั๊บ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเกียรติบัตรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเลือกดาวน์โหลดครับ ถ้าเรามีปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถพูดคุยผ่านไลน์ตัวนี้ได้นะครับ ที่เป็นไลน์แอดเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเปิดได้เลย เกียรติบัตรที่เราทำเมื่อสักครู่นี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เกียรติบัตรเราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับคุณครูในส่วนของการเข้าไปเรียนรู้กิจกรรมวิชาการนะครับ เนื่องในวันครูนะครับ ครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูที่กำลังเข้าไปเรียนรู้นะครับ ในกิจกรรมวันครู ก็ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ